สวัสดีเพื่อนๆชาว zenless zone zero ครับ วันนี้ผมมาชวนไปเที่ยวงาน HOYOFest กัน HOYOFest สองพันยี่สิบห้า ครับผมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ช่วงนี้เปิดขายบัตรแล้วนะ เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ เรามาดูกิจกรรมกันดีกว่า มีอะไรบ้าง โอ้โห ต้องบอกว่าอีเวนต์บนเวทีนี่แน่นนะครับ ตั้งแต่งานเปิดเนี่ยลากยาวไปจนถึงช่วงค่ำเลยนะครับผม เรียกได้ว่ามาแล้วคุ้มอยู่ได้ทั้งวันครับ อ่ะเรามาดูบูธกิจกรรมกันดีกว่าครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนชาวเกม HOYOverse นะครับผมแน่นอนครับวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ครับสำหรับงาน HOYOFest เปิดงานครับตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มนะครับแล้วก็จะมีบัตรแบบ Fast Pass ด้วยนะ คือเข้าก่อนนะเออเป็นไง วี ไอ พี ป่ะ นี่นะครับ สถานที่จัดครับ The Mall บางกะปิ เอ็ม ซี ซี Hall นะครับผมเดินทางสะดวกสบาย เรามาดูของสะสมภายในงานกันดีกว่านะครับแหมผมขอเล่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นิดนึงได้ไหมต้องบอกบัตรเข้างานนะสวยมากนะ โอ้แต่ปีนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ มีโปสการ์ดถุงกระดาษ มีรูปโพลารอยด์ให้ด้วยนะ แล้วก็มีพาสปอร์ตที่ระลึกนะครับ พร้อมกับสายคล้อง แล้วก็โปสเตอร์สวยๆไปเลย นอกจากนี้ครับเราก็ยังมีฐานสะสมสแตมป์ครับในเกมต่างๆของ HOYOFest ครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเล่นกันครบทุกเกมหรือเปล่า แต่ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับ zenless zone zero นะครับก็นี่เลยครับผมมีบูธของ zenless zone zero ครับ Honkai Star Rail Honkai Impact Third ครับ แล้วก็ Genshin Impact สี่ เกมแนวหน้าเลยครับผม เล่นเกมเสร็จแล้วเรามาดูของรางวัลกันดีกว่า รางวัลใหญ่สุดเลยจัดไปครับโน้ตบุ๊ก ASUS วี สิบหก ครับ หนึ่ง เครื่องครับผม รางวัลที่สองฮะตามมาด้วย iPad Air รุ่น สิบเอ็ด นิ้ว Wi-Fi สองห้าหก จี บี ลงได้ครบ สี่ เกมแน่นอนนะครับ และรางวัลที่ สาม ครับ ตามมาติดๆกับ PlayStation ไฟว์ Console Slim อีก หนึ่ง เครื่องครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครพลาด สาม รางวัลใหญ่ยังมีรางวัลปลอบใจนะฮะ อยู่ด้านล่างตรงนี้ กล่องสุ่มสินค้าจากงาน HOYOverse จำนวน ยี่สิบ รางวัลครับผม วิธีการเข้าร่วมครับ ง่ายๆเลยครับ มี สอง วิธี หนึ่ง ซื้อบัตร Fast Pass เลยนะครับ วี ไอ พี เข้าก่อนแถมได้จับรางวัลเลย หรือว่า สอง ครับ ซื้อสินค้าที่จำหน่ายในร้านค้าของ HOYOverse ครบทุกๆ ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ใบเสร็จนะครับ แล้วก็สามารถนำใบเสร็จเนี้ยมาหย่อนลุ้นรางวัลได้นะ เรามาดูโซนสัมผัสประสบการณ์กันบ้างนะครับ แน่นอนในงาน HOYOFest ทุกๆ ปีเนี่ย จะต้องขนเครื่องเกมมาเพื่อให้เหล่าเกมเมอร์ได้ลองเล่นและสัมผัสเกมต่างๆของ HOYOverse นะครับ เริ่มจากเกมรุ่นพี่ใหญ่ก่อนเลย Genshin Impact ครับ ทดลองเล่นโรงละครในจินตนาการหนึ่งครั้ง ก็จะได้รับรางวัลไปเลย ต่อมาครับ Honkai Impact Third ครับ ทดลองเรียนชั้นเรียนยุทธวิธีหนึ่งครั้ง และตามมาด้วย Honkai Star Rail เล่นนกกระดาษตะลุมบอลหนึ่งเกม และสุดท้ายครับ Zenless Zone Zero ให้เล่นไล่ล่าสิ่งเลวร้ายหนึ่งรอบนะครับผมก็จะถือว่าผ่านภารกิจนั่นเอง ต่อมาครับผมพามาดูบูธต่างๆกันดีกว่าในปีนี้ครับ เริ่มที่ Genshin Impact ครับผม นี่เลยครับเริ่มแรกเลยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดของการเข้าร่วมบูธนะ ทุกคนจะต้องแสดง ยู ไอ ดี เกมนั้นๆนะครับผมให้ทีมงานดูก่อนใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ย ก็อย่าลืมสมัครเกมกันไปก่อนด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเล่นกิจกรรมภายในบูธซึ่งมันเยอะมากๆเลย ผมอธิบายไม่ไหวหรอกนะวันนี้นะอ้าวต่อมามาดูการจำหน่ายสินค้ากันสักหน่อยนะครับ เรียกได้ว่าขนกันมาล็อตใหญ่เลยครับสำหรับสินค้า limited HoYoFest ครับ เริ่มมาที่ Genshin Impact นะนี่เป็นไง ก็เป็นถุงผ้าเป็นอะคริลิก standee นะครับ นี่มีแผ่นรองเมาส์หลายอย่างมากมายก่ายกองครับผมสำหรับแฟนๆเกม HoYoverse ครับก็มาจัดกันได้ครับ และแต่ละเกมครับก็ยังมีสินค้าเฉพาะเกมด้วยนะครับ นี่ Zenless Zone Zero ที่ผมเล่นเนี่ยเรียกได้ว่าโคตรเยอะ และนี่ครับเป็นบัตรเข้างานครับผมเริ่มต้นเนี่ยบัตรเข้างาน หนึ่ง วันจะราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะเข้าได้ทั้งวันนะครับ ต่อมาเป็นบัตรแบบ option เหมาจ่ายนะครับ ก็สามารถซื้อแล้วเข้าได้ สี่ วันรวดเลยนะครับผม ต่อมาครับบัตร fast pass หนึ่ง วันนะครับ fast pass แบบโคตร fast ราคาก็ fast เหมือนกันนะ หกร้อยห้าสิบ บาทครับผม แต่ว่าเข้างานได้ก่อนใครเพื่อนตั้งแต่ สิบ โมงตรงนะครับ แล้วก็สามารถเข้าโซนสัมผัสประสบการณ์ HoYoverse ได้ก่อนใครคือเล่นกิจกรรมก่อนนะเอาง่ายๆนะครับ แล้วก็จะได้ของที่ระลึกแบบแน่นอนไม่ต้องลุ้นนะครับ และยังได้ชุดพาสปอร์ตสุดพิเศษของงาน HOYOFest สองพันยี่สิบห้า อีกหนึ่งเล่ม และก็สายคล้องที่ใส่บัตรประจำตัว ดี ไอ วาย ให้อีกหนึ่งชิ้น พร้อมกับสิทธิ์ในการจับรางวัลที่ผมได้บอกไป หนึ่ง สิทธิ์อย่างแน่นอนไม่ต้องซื้อของนะจ๊ะ พูดง่ายๆคือรวมค่าจับรางวัลมาอยู่ในบัตรแล้วนั่นเอง โอเค ต่อมาครับผม เด็กที่มีส่วนสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเข้าฟรีนะครับ ซึ่งลูกผมเกินแล้วเรียบร้อยจ่ายตังค์ และสุดท้ายครับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนพิการครับผม ก่อนจากกันไปนะครับ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีนะ ขอบคุณวีซ่าซูชิโร่และก็นี่เลยครับผมพาคามาร่าครับ X Zenless Zone Zero นั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าใครเล่น Zenless Zone Zero เนี่ย น่าจะได้เห็นแคมเปญกันแล้วนะครับ แล้วก็ทาง อาร์ โอ จี Republic of Gamers และ PlayStation ด้วยครับผม แล้วไปเจอกันในงานนะครับ